สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตราคาน้ำตาลในตลาดล่วงหน้า ณวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันนะคะ ราคาซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้าสำหรับน้ำตาลเบอร์สิบเอ็ด ในตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของสหรัฐอเมริกา พบว่าราคาน้ำตาลเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกเก้า เซนต์ต่อปอนด์นะคะ ขณะที่ราคาน้ำตาลเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ สิบหกจุดยี่สาม และ สิบสี่จุดหกสาม เซนต์ต่อปอนด์ตามลำดับนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ ราคาน้ำตาลทรายขาวในตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของยุโรป รอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสี่จุดเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน และรอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสามจุดแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากนานาสาระอ้อยและน้ำตาลนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกๆท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาเสนอนะคะ ก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะสำหรับท่านใดที่รอเงินค่าอ้อยนะคะ เงินค่าช่วยเหลืออ้อยนะคะ แอดมินจะนำมาเสนอให้ทราบนะคะ ถ้ามีข่าวล่าสุดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาแจ้งข่าวสารแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ